ได้เวลาหมอครับผมเย็นๆครับผมมาลอง ลำตัว มือสองระบบครับแล้วก็ใช้กระดาษอเมซอนทำนะครับผมจวดครับผม ลองดูครับบรรยากาศดีๆครับค่ำๆลมไม่มีว่าจะทำเวลาได้ดีไหมครับโอเคครับผม ไม่เห็นโบกเลยครับ โอ้นี่นี่นี่โบกโบกโบกนี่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 โคตรสวยนะครับนี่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  โห นี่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 ตรงมือนี่ครับนี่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 ตรงมือนี่ โคตรสวยเลยครับลงมาโหลงมา โห เมบลงมาแบบนอนลงมาสบายเลยครับนี่ นี่นะนี่นะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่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 โห ลงมาโห สบายเลยครับโห ลงมาแบบดีเลยอ่ะ เนี่ยไปแล้วครับเนี่ย ฟืด ฟืด มองหา ฟืด ขึ้น เห็นพอดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลงมา นืด นืด